สวัสดีครับ ตาอวบทำไปเรื่อย วันนี้ตาอวบจะให้มาดูอะไรครับ อะไรรถสร้างตาอวบจะสร้างรถอะไร มาดูที่อะไรครับได้โช้ค โช้ค ตัว ตัวเฟืองขับเคลื่อนอิสระครับ นี้เพลาแข็ง เออเด็กเพลาแข็งครับเป็นร่องมีร่องริมด้วยนะ เป็นร่องริมด้วยได้ยาวมาได้มายาวเฟี้ยวเลยครับนี่ สองเมตรกว่าเนี่ย แล้วเพลาอ่อนครับ เพลาขับอ่อนนี่ ในความคิดของตาอวบนะตาอวบ คิดว่าตาอวบจะทำ ATV ครับขับเคลื่อนสี่ล้อ จะดีไหม ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น ตาอวบเอาสเตอร์มาเยอะเลยครับมีสเตอร์เยอะเลย จะใช้สเตอร์ตัวนี้ แล้วกับเฟืองพวกนี้ เป็นตัวขับเคลื่อน เป็นตัวขับหน้าครับ เวลานั้นก็ เวลาเวลาติดหนักเราก็ขับหน้าเวลาไม่ติดหนักเราก็ขับสอง ขับหลังอย่างเดียวพอนะ เราใช้ตัวนี้ครับ ใช้ตัวนี้ เวลา เวลาเราเราขับ เวลาขับตัวเดียวขับหลังอย่างเดียวครับตัวนี้ก็จะฟรีอยู่งี้ นะ เวลาขับหน้าปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะหมุน ทำให้เพลานี้หมุนมาขับเพลานี้ เนาะ ตาอวบต้องทำอย่างนี้ครับ น่าจะเป็นไปได้ไหมแต่ตาอวบลองดูน่าจะเป็นไปได้นะตามที่ตาอวบ วางแผนไว้ แต่แบบแบบเบอร์เบอร์ไม่มีหรอกครับไม่เขียนแบบไม่เขียนอะไรเพราะเราต้องทำตะอวบทำตะอวบคิดไปเรื่อยตะอวบเขียนแบบไม่เป็น อืม นี่ครับโชค ปูตั้งนี้ย้อนแสงน่าดูเลย ส่วนเพลานี้ดีมากเลยครับเนี่ย เดี๋ยวตาอวบ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งครับอยากได้ เดี๋ยวตาอวบจะทำไปให้อยู่ เขาจะได้คันแข็ง ตาอวบ อยากได้คันแข็งแต่ขับเคลื่อนอิสระครับ ต้องใช้ต้องใช้เฟืองตัวนี้ ได้เพลามาสวยเลย เพลาตรงนี้สวยเลย เดี๋ยวตาอวบจะทำให้ เขาอยู่อันหนึ่งอยู่ครับ จะทำให้อันหนึ่ง ใช้ตัวนี้เลย จะทำให้ เอฟ ซี อันหนึ่ง เพลาขับเคลื่อนอิสระคานแข็ง รอละรอรับนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวตาอวบทำเสร็จแล้วตาอวบจะโทรไปบอก ส่วนเพลานี้ก็ยังไม่ครบครับเพลาอ่อนเนี่ย ตาอวบต้องหาเพิ่มอีกคู่หนึ่ง แต่เพลาขับเคลื่อนอิสระไอไอเฟืองขับเคลื่อนอิสระตัวเนี้ย มีครบแล้วครับ มันมีอันเก่าอันหนึ่งอยู่ที่กองเหล็กนู้นครับยังไม่ได้ไปค้นหาเลย คือตัวเนี้ย ตาอวบจะแบ่งให้ เอฟ ซี ไปอีกอันหนึ่ง จะต่อเพลาให้ด้วยครับ ถ้าเราต่อเพลาคานแข็งนะครับ เราต้องตัดเอาส่วนนี้ครับ ส่วนเนี้ย ส่วนนี้นะ ตัดตรงนี้เลย ตัดตรงนี้เลยตัดแล้วก็มาต่อ ต่อใส่ใส่เพลานี้เลยครับ ต่อใส่เพลานี้เลย ต่อแล้วก็มาสวมใส่นี้ มาสวมใส่รูนี้สวมใส่เลย ส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็ทำเป็น เอ่อทำเป็นดุมจับล้อเอา จะทำยังไงก็ แล้วแต่ท่านถนัดอะครับตรงนั้นอะดุมจับล้อท่านเป็นล้อแบบไหนอะ มันก็มีครับดุม ดุมสำหรับเพลานิ้วหนึ่งก็มีมีขายอยู่ นะ เดี๋ยวจะอวบจะทำให้ เอฟ ซี อันหนึ่ง ส่วนคานอ่อนนี้ตาอวบต้องไปหาเพิ่มอีกครับ หาเพิ่มอีกสองอัน ก็ก็ประมาณนี้นะ นะครับ พรุ่งนี้น่าจะลงมือทำ ทำโครงได้ครับ นะ ติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no One in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on Yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody
ATV นี่ครับโชค โชครถเก๋งเลย <laughs> อันนี้อุปกรณ์รถเก๋งทั้งหมดทั้งหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับ ตาอวบทำแบบ แบบขยับ ขยับเร่งโซ่ได้ครับ จะให้โซ่มันตึงมันหย่อนขนาดไหนขยับได้ครับ แต่ตัวนี้ก็ คงที่เหมือนเดิม อยู่กับที่เหมือนเดิม ตาอวบจะทำแบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ใช้โซ่ทั้งหมดเลย นี่คือเกียร์ เดินหน้าถอยหลังครับ นี่คือเกียร์เดินหน้าถอยหลัง นี่ก็ ตัวขึ้นรูปนะมาได้หน่อยหนึ่งแล้ววันนี้ เพิ่งเริ่มทำวันแรกครับ หาอะไรอยู่ สะสมอะไรอยู่ครับ แต่ก็ยังไม่ครบหรอกครับ ยังขาดอีก หลายตัว แต่เพาเพาขับพอมีแล้วครับ เพาขับพอมีแล้ว เพาขับเคลื่อนอิสระก็มีแล้วครับนี่ ตัวนี้ แฮนด์ก็มีแล้ว แต่ขาดตัวนี้ไปตัวหนึ่งครับ ดุมล้อหน้าขาดไปตัวหนึ่ง นี่ <coughs> นี่ไง แล้วเราก็ เอาน็อตมาใส่ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาครับเรื่องน็อตเยอะแยะ นี่นี่คือดุมล้อหน้าครับ อันนี้คือตัวขับเคลื่อนอิเซอร์ เนี่ย พวกสเตอร์พวกนี้ครับพวกครับนี่สเตอร์พวกนี้ตัวจะมาทำ ทำตัวนั้นมัน มาทำตัว ขับเคลื่อนหน้าครับ เวลาวิ่งไปหนักๆเราก็สับให้มันขับหน้า เวลาวิ่งตามถนนดีๆเราหน่อยเราก็วิ่งสอง ถนนหนักๆเราก็วิ่งสี่ได้เลยครับ ตะวันจะทำความเร็วอยู่ประมาณ ไม่เยอะครับเอาประมาณ ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็พอ ไวกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วครับ <laughs> รถ ATV อะ แค่นี้ก็พอครับเต็มที่แล้ว อย่าไปคิดเรื่องความเร็วมันครับแต่ว่า เอาความแรงไว้ก่อนให้มันแรงขึ้น ลุยได้ดีๆครับสี่ล้อไอ้ขับเคลื่อนสี่ล้อต้องให้มันลุยได้ดีอย่างเดียว นะครับนะ วันนี้ก็ ขึ้นรูปได้มาหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้ทำครั้งแรกวันแรกเลยวันนี้ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วครับ เดี๋ยว ถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บตัดต่อ โพสต์ลงเลยครับผม เราไม่ต้องพูดมากทำทำเพลงอะไร เอาไวเข้าไว้ครับ <laughs> ไว้ขี่ไปตกปลายังดี เนาะ <laughs> เดี๋ยวพ่วงแก๊สมาใช้ที่บ้านก็ยังดี <laughs> ไปซื้อแก๊สได้ก็พอแล้วสิรถ ATV เนี่ย เอาอะไรนักหนา ขี่ไปลุยตกปลา นี่ตัวหน้ามันคงจะสนุกน่าดู ยิ่งเจอหน้าฝนนะเวลาเราไปตีปลาช่อนนะโอ้ยอย่าคุณนหัวเว้ย ถนนลื่นๆเนี่ยไม่อยากจะขี่เลยครับ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ติดบังโคลนบ้าง ลื่นล้มบ้างวันนี้วันนี้ตะวบจะเอา ATV ที่ไป ตะวบกำลังขึ้นรูปพอดีเสร็จทันพอดีเลย หน้าฝนพอดีตั้งเต็มที่ก็ประมาณเดือนหนึ่งเสร็จ ถ้าอะไรพร้อมนะถ้าอะไรไม่พร้อมก็ ยาวไปหน่อยหนึ่ง แต่คลิปนี้ให้เป็น อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับนะ อุ้ยแต่โช้คตัวนี้ดีมากเลยครับหนูด ดูดดึงดีด้วยเนี่ยดูดดีมากเลยโช้คตัวนี้ ไม่เสียนะครับโช้คเจ๋งนะดูดดึบเลย ไม่แข็งด้วยดูดจุ๊บนวบนวบ พอดีเลย น่าจะดีครับนี่ได้มาสองตัวเลย นี่นะอีกตัวนึง อีกตัวนึงไหมพิงเนี่ยเอออีกตัวหนึ่งเหลือนั้น สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get it.